สวัสดีค่ะทุกคน นี่พี่จงพาทุกคนมาเดินที่ถนนคนเดินนะคะ มีของกินของของกินมากมายเลยค่ะ ทุกคน แล้วก็ อ่าคนมาเดินก็เยอะด้วยนะคะ คนมาเดินมากมายเลยค่ะ เนี่ย นี่คือถนนคนเดินนะคะ ทุกคน อันนี้บ้านเราเรียกขนม ขนม อ่าปอดควายค่ะ บ้านเราเรียกขนมปอดควาย บ้านคุณเรียกขนมอะไรคะ นี่ค่ะ นี่ไส้สังขยาไส้ถั่วไส้มะพร้าวนะคะ ไส้สังขยาไส้ถั่วไส้มะพร้าวของลุงหนวดเจ้าเดิมค่ะ นี่ค่ะ ที่ถนนคนเดินนะคะ ทุกคน มานะคะ นี่ค่ะ อันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเตอเลยค่ะสี่สิบบาท อันเล็กยี่สิบนะคะ อยากจะกินสองอันก็คือแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง อยากกินไส้สังขยาไส้ถั่วไส้มะพร้าวก็เอาอย่างละครึ่งก็ได้นะคะ ได้ใช่ไหมคะพ่อค้า นี่ค่ะ สี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาท ใหญ่มากๆถาดหนึ่งนี่ค่ะ ให้ดูการผลิตด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ ผลิตเองใหม่เองสดใหม่ทุกวันนะคะ เห็นไหมคะ มานะคะทุกคนที่ถนนคนเดินนะคะ จังหวัดตรังนะคะ ข้าวหนมสั่งไอปอดควายนะคะ ก็เรียกขนมปอดควาย บ้านเราเรียกขนมปอดควาย บ้านคุณเรียกขนมอะไร เม้นมานะคะ เม้นมา เม้นมาบอกนะคะ ว่าบ้านคุณเรียกขนมอะไร บ้านเราเรียกขนมปอดควายของดีเมืองตรังนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มีไส้ถั่วสังขยาแล้วก็ไส้มะพร้าวนะคะ อยากจะกินทุกไส้ก็แบ่งครึ่งหนึ่งได้นะคะ ครึ่งหนึ่งยี่สิบบาทนะคะ นี่ผลิตเองสดใหม่ทุกวันนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ถาดใหญ่ๆเลยค่ะ ร้อนๆนะคะ อ่า ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ พออบได้ที่สุกได้ที่ก็เอาออกมานะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เริ่มขายตั้งแต่บ่ายสามโมงนะคะ บ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสามโมงนะคะ ทุกคน ก็ที่นี่เลยอยากกินขนมปอดควาย นะคะ ปอดควายของดีเมืองตรังนะคะ ขนมปอดควายของลุงหนวดนะคะ ลุงหนวดเจ้าเดิมนะคะ ขนมไส้ ถั่วสังขยาแล้วก็มะพร้าวนะคะ ทุกคน วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนพี่จงพามาเดินที่ ตลาดถนนคนเดินค่ะ แล้วก็ นี่ ขนมเบื้องนะคะ ขนมเบื้องชาวตรังนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ สตรีมีครรภ์ทานฟรีหนึ่งชุด โอ้ มีแบบโปรโมชั่นฟรีด้วย สตรีมีครรภ์ทานฟรีหนึ่งชุด นึกว่าสตรีมีมีครรภ์ห้ามทานไม่ใช่นะคะ ใครท้องนะคะ ทานฟรีหนึ่งชุดค่ะ นี่ค่ะขนมเบื้องนะคะ ขนมเบื้องขนมโลโตเกียวไส้สังขยานะคะ นี่ค่ะ ขนมเบื้องชาวตรังนะคะหกชิ้นยี่สิบบาทค่ะทุกคนที่นี่เลยที่ตลาดถนนคนเดินนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ น่าทานมากเลย บอกเลยว่าพี่จงยืนอยู่ตรงนี้นะ หอมฟุ้งเลยค่ะทุกคน หอมมากๆเลย น่าทานมากๆเลยค่ะ ทุกคนเชิญนะคะ เพื่อนๆ ขนมนี่ค่ะ ขนมโตเกียวของดีเมืองตรังนะคะ นี่สตรีมีครรภ์ทานฟรีหนึ่งชุดนะคะ ทุกคน เอาค่ะพี่จงพามาเดินตลาดถนนคนเดินที่จังหวัดตรังนะคะ คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน